เป็นโรคภูมิแพ้ทั้งแพ้อาหาร แพ้ฝุ่น แล้วก็แพ้อากาศค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับความอัดอั้นตันใจเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพนะคะ ก็คือต้องบอกก่อนว่าโดยส่วนตัวเนี่ยค่ะ เป็นคนที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้วค่ะ ทั้งแพ้อาหาร แพ้ฝุ่น แล้วก็แพ้อากาศค่ะ โดยเฉพาะแพ้อากาศนี่ก็คือเป็นหนักมากค่ะ อากาศหนาวนิดหน่อยหรือว่าอากาศเปลี่ยนแปลงหน่อยก็คือจะไม่สบายค่ะ จะมีอาการไอจาม แล้วก็คัดจมูกตลอดเวลาเลยค่ะ ก็คือลำบากมากรู้สึกทรมานมากเลยค่ะเมื่อก่อนนะคะ จนคุณแม่ซื้อเจลตัวนี้มาให้ทานนะคะ ก็คือทานตัวนี้ค่ะ ประมาณ 20-30 นาทีก่อนทานอาหารเช้านะคะ ทุกวันค่ะ ก็คือเป็นเกี่ยวกับภูมิแพ้โดยเฉพาะเลย หลังจากที่ได้ทานเจลตัวนี้ไปก็รู้สึกว่าอาการภูมิแพ้ค่ะ มันก็ดีขึ้นจากที่เคยคัดจมูกหรือว่าจามติดต่อกันก็คือเริ่มไม่มีอาการจามไม่มีอาการคัดจมูกหรือว่าเป็นมากเหมือนเมื่อก่อน แล้วก็ยังรู้สึกอีกด้วยว่าเหมือนร่างกายอะค่ะ รู้สึกไม่ได้เหนื่อยล้าหรือว่าอ่อนล้าเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือทำนู่นทำนี่นิดหน่อยก็จะรู้สึกเหนื่อยง่าย อ่อนล้า รู้สึกง่วง รู้สึกซึม แต่พอทานเจลตัวนี้ติดต่อกันนะคะ ก็รู้สึกว่าอาการพวกนี้ก็ดีขึ้น แล้วก็ไม่ได้รู้สึกเหนื่อยขนาดนั้น แถมภูมิแพ้ที่เป็นเมื่อก่อนหนักๆก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
นี่นะคะแพ็กเกจนะคะพกพาง่ายสะดวกมากๆเลยค่ะ แกะก็ง่ายนะคะ ทานง่ายอร่อยมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ